แต่ที่จริงเรื่อง พูดนี่ผมก็ไม่ค่อยแพ้ใครเท่าไหร่นะ แต่งานวันนี้นี่ไม่ไม่รู้เลยว่าให้ให้มาทำอะไร นะครับ เริ่มจากน้องอ้อนะครับซึ่ง เคยทำงานอยู่ด้วยกันที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็คงเป็นบรรยากาศที่แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับว่า เรามี บุคคลหลากหลายมากวันนี้นะครับ เราเรียกว่ารวมกระทรวงศึกษาธิการ รวมกระทรวง เรียกว่าอวนะอุดมศึกษานะครับ แล้วก็ยังมี เรียกว่าพี่เพื่อนน้อง อีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นใน จังหวัดบุรีรัมย์ ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของสพท ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของอาชีวะนะครับของศึกษาธิการจังหวัดกศนนะครับสกสค นะครับโอ้ตัวย่อวันนี้มันมันเยอะมากนะครับ ครับวันนี้ บังคับว่าต้องต้องต้องเป็นดารานะ ท่านปลัดประเสริฐนี่ท่านท่าน ท่านก็จะเจอเหมือนผมนี่แหละนะ <laughs> นะครับตอนนี้ครับเบื้องต้นก็คงขอถือโอกาสนี้นะครับ เรียนท่านผู้อาวุโสทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิการ อดีตอธิการราชภัฏบุรีรัมย์ท่านดอกเตอร์มาลีนีฮะขอเสียงปรบมือท่านสักนิดหนึ่งครับ ที่ต้องบอกว่าผมเองกับท่านปลัดนี่ก็เป็นลูกศิษย์ท่านนะครับเป็นลูกศิษย์ของราชภัฏบุรีรัมย์นะผมกับท่านประเสริฐก็ ร่วมก่อตั้งสมาคมศิษย์เก่าของราชภัฏเป็นเป็นเจ้าแรกนะครับแล้วก็ได้ บอกแล้วนะครับว่า ท่าน ดำรงตำแหน่งเลขาธิการอาชีวศึกษาแทนผมนะก็คือท่านดอกเตอร์สุเทพแก่งสันเทียครับ ท่านเห็นไหมฮะว่าวันนี้โอกาส ของคนที่ในพื้นที่ในกระทรวงศึกษาธิการนั้น ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นคนอยู่กรุงเทพมหานครนะครับนั่นคือโอกาสวันนี้นี่ เมื่อกี้ก็คุยกับท่านประเสริฐบอกว่า พวกเราเกษียณนี่ก็โชคดีอยู่นิดหนึ่งนะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นนี่ วันนี้เราเองได้ดูแล พี่เพื่อนน้องที่ทำงานด้วยกันมา ใคร มีศักยภาพ มีความรู้มีฝีมือดีนะครับ ผมเชื่อว่า พระเจ้าใส่ซองเหมือนกับท่านประเสริฐว่านะครับผมถือว่า ผมเอง ท่านประเสริฐเอง เมื่อมีโอกาสไปนั่งอยู่ในจุดที่ เรียกว่าสูงสุดของกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งเราเรียกกันง่ายๆว่า สี่สิบเอ็ด นั้นนี่ มีหลายคนนี่ถามมากว่าทำยังไงนะเดินมาถึงตรงนี้ได้ ถ้ามองไปเมื่อสัก สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะ พวกเราอยู่ตรงนี้เนี่ยจบปกสด้วยกัน วันนั้นเป็นปกสที่เราเรียกว่าครูตำบลครับ ครูตำบลก็คือเริ่มตรงนั้นนะจากครูตำบลครูหนึ่งมาด้วยกันนะ วันนี้ ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรนะครับนะอยู่คนละข้างเวทีนี่มันเหมือนเลขสิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นที่หมายปอง คำถามเยอะแยะว่าทำไมเราเดินมาถึงวันนี้ได้นะครับก็คงอยากจะขอถือโอกาสนี้นะครับว่าได้ถอดบทเรียน บทประสบการณ์ นิดๆนะครับที่เราได้ ทำงานมาในส่วนของผมเองได้เล่าให้กับเรียกว่าพี่เพื่อนน้องทุกคนได้รับฟังนะครับ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ เรียกว่า ทำไมเวลาผู้บังคับบัญชามองจะแต่งตั้งใครแต่ละคนนี่เขาดูเรื่องอะไรนะครับ อันนี้ผมอยากฝากน้องๆรุ่นหลังนะ หนึ่ง เขาบอกว่าคนเก่งที่ต้องได้ แต่ประสบการณ์ผมดูแล้ว คนเก่งกับคนเฮงนี่สู้คนเฮงไม่ได้ นะครับ น้องๆอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะจบอะไรมาจบอะไรมาบอกว่าเก่งแล้วต้องได้ ถ้าท่านคิดอย่างนี้ แล้วมีความคิดอย่างนี้นี่ ไม่ใช่ฮะ วันนี้คนเก่งเยอะแยะ แต่ทำไมไม่ได้รับการคัดสรร ฉะนั้นการพิจารณาจากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชานั้นนี่ก็คงไม่ได้ดูแค่เรื่องความเก่งอย่างเดียวนะครับ มันต้องดูบริบทอื่นประกอบไปด้วย นะครับ แต่อยากจะฝากเป็นหมัดเด็ดไว้กับรุ่นน้องก่อนนะสำหรับคนที่ยังอยู่ในแวดวงราชการ ยังไม่พูดถึงคนที่อยู่ในวัยเดียวกันเดี๋ยวเราพูดตอนท้ายนะครับ ในประสบการณ์ผมอายุราชการเต็มเขาเรียกว่าเต็มที่นะฮะ คือบรรจุตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี นะครับ ฉะนั้นพอ หกสิบ ปีเกษียณเมื่อ สามสิบ กันยาที่ผ่านมา และผมยังโชคดีอีกนะเกิดปลายปีอีกได้แถมมาอีกปีหนึ่งนะครับ อายุราชการผมนี่ที่เขากำหนดผมได้ สี่สิบสาม ปี นะครับ เรียกว่าเต็มที่ฮะ เวลาไปบวกลบคูณหารถามว่าวันนี้ รับเงินเดือนจริงๆนี่กับบำนาญนี่ต่างกันเท่าไหร่ต่างกันหมื่นเดียวครับตอนนี้ไอ้ที่ทำงานมา สิบสอง เดือนเนี่ยจริงๆนี่ถ้าไม่ทำงานนะรับบำนาญนี่ก็ได้ได้เกินมาแค่หมื่นเดียว ผมเองก็เพิ่งมารู้เดือนสุดท้ายนะลูกน้องเอามาให้ดูนะถ้าลูกน้องเอามาให้ดูตั้งแต่ต้นต้นปีนี่อาจจะไม่ได้คิดนะครับไม่ได้คิดจะอยู่ตรงนี้ต่ออยู่แล้วนะครับนั่นนั่นคือสิ่งหนึ่ง แต่สิ่งที่อยากจะฝากรุ่นน้องนะครับเมื่อกี้เก่งบอกแล้วเรื่องเก่งนี่ทุกคนต้องมีฮะ ราชการเราหรือว่าสถานประกอบการก็ตามทีนี่ นะครับเวลาเขาดูคนนี่ดั้งเดิมนี่จะรับใครมาทำงานหรืออะไรเนี่ยเขาก็ดูว่าคุณจบอะไรนะครับ วันนี้ผมอยากจะบอกว่าไม่แตกต่างกันครับ จบปริญญาตรีจบปริญญาโทจบปริญญาเอกไม่ไม่ได้มีข้อแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เขาจะรับคุณเข้ามาทำงานนั้น มันเป็นเรื่องของทักษะชีวิตนะ มันไม่ใช่ทักษะวิชาการ นะฉะนั้นโลกวันนี้ บริบทของการบริหารวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนหรือหน่วยงานภาครัฐนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จตามที่ผมได้ดูมาตลอดนี่ วันนี้ต้องเป็นคนที่ถึงพร้อมด้วยทักษะชีวิตนะครับ คำว่าทักษะชีวิตหมายถึงอะไรนะครับเอาง่ายๆว่าหนึ่งละ การมีวุฒิภาวะนะฮะ บางทีเราจะเห็นว่าเอ๊ะเป็นคนเก่งนี่ แต่พอให้ไปทำงานกับใครนี่ทำงานไม่ได้เลย นะครับอันนี้อันนี้ต้องขออภัยยกตัวอย่างเฉยๆแต่บางทีคนไม่เก่ง แต่ไปทำงานที่ไหนพี่ก็ชอบเพื่อนก็ถูกใจผู้ใต้บังคับบัญชาก็ยินดี อย่างนี้ นะครับ เก่งไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับเพราะเก่งนี่เรียนรู้ทันกันหมดนะครับอันนี้ก็อยากเป็นข้อคิดให้กับน้องๆที่ยังไม่เกษียณนะครับฉะนั้น เราอย่าไปปักใจมุมใดมุมหนึ่งนะครับเราเก่ง เรามีวุฒิเราได้ปริญญาเราได้วิทยาฐานะนั่นวิทยาฐานะนี้มันแสดงได้แค่บทบาทเดียวเท่านั้นนะครับแต่สิ่งที่จะทำให้รับการยอมรับวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ นอกจากนั้นวันนี้ ผมเองรู้เลยฮะ ใครจะขึ้นมาเป็นเหมือนท่านประเสริฐกับผมวันนี้ ทักษะพื้นฐานต้องได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องภาษา ผมกับท่านประเสริฐนี่ก็จับมือกันบอกว่า ยังไงภาษาอังกฤษนี่กับเราเนี่ยมันก็อยู่คนละโลกอยู่แล้วว่างั้นเถอะครับ แต่ว่าเราได้จากที่ผู้บัญชาได้เห็นว่า ความตั้งใจนะนะเมื่อผมเหมือนผมยกตัวอย่างเมื่อกี้คือทักษะชีวิตนะครับวุฒิภาวะ แล้วก็ความมุ่งมั่นในการทำงาน เขาเรียกว่าอันนี้เป็นคุณลักษณะเฉพาะนะครับที่จะทำให้คนเจริญก้าวหน้าก็อยากจะฝากพวกเรา และข้อสุดท้ายนะครับที่ผมเห็นทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ ท่านครับเราเคยมีคำพูดหลายคำนะว่า เอ๊ะเวลาเราเป็นคุณครูเนี่ยเราเลือกนักเรียนไม่ได้ เวลาเราเป็นผู้บริหารเราก็เลือกทีมงานลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ได้ ผู้ใต้บังคับบัญชาก็สิทธิเท่าเทียมกันนะเขาก็เลือกผู้บริหารไม่ได้ ตรงนี้ มันทำยังไงฮะจะทำงานด้วยกันได้ ผู้บริหารหลายคนไปหลงว่าไอ้การที่สั่งการเช้าสั่งการเย็นสั่งการด้วยหนังสือนี่ประสบความสำเร็จ ผมเองอยู่ที่สุรินทร์นะ ถ้าถามว่า ชีวิตการทำงานผมนี่ผมภูมิใจอะไรมากที่สุดนะ ผมต้องเรียนวันนี้มีพี่น้องสุรินทร์มาเยอะ ผมต้องบอกว่าสิ่งที่ผมภูมิใจนี่ ก็คือผมเองมีโอกาสไปทำงานที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วผมก็ไปพลิก ไปยกคุณภาพของจังหวัดสุรินทร์ นะถามว่ายกยังไงนี่มันต้องพูดกันอีกยาว แต่เอาว่าไปอยู่สุรินทร์สี่ปี ยกคุณภาพ จากเอาเทียบง่ายๆจากไม่มีที่ นะครับ สี่ปีที่ผมไปอยู่แล้วทำงานร่วมกับทีมงานนั้นนะครับภายใต้ ข้อจำกัดต่างๆเราสามารถ จุดไฟให้ เขตพื้นที่การศึกษาของสุรินทร์นี่ เรียกว่ามาพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็ไม่แค่นั้นนะครับ ผมเองก็ไม่เคยทอดทิ้งนะครับ ผมจะไปย้ายไปที่ไหน ไปดำรงตำแหน่งอะไรนะครับผมเองก็เรียกว่าติดตามตลอดเขตพื้นที่การศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งนะฮะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสูงขึ้นต่อเนื่องเก้าปีติดต่อกันครับ ผมไม่ทราบว่าคนสุรินทร์มาอยู่ตรงนี้บ้างไหมฮะ ผมเองเล่าให้ท่านรัฐมนตรีฟังว่า ถามว่าผมเป็น สี่สิบเอ็ด ผมก็ยังไม่ภูมิใจกับการที่ได้ทำงานกับครูท่านผู้บริหารศึกษานิเทศทุกคนที่เกี่ยวข้อง แล้วทำให้คนลุกขึ้นมาสู้ นะครับ ผมเองก็จำลองโมเดลตรงนี้เหมือนกันนะฮะว่า ไปอยู่ที่อาชีวะซึ่งมีเวลาหนึ่งปี นะครับเราจะทำอะไร ผมเองก็ยืนโดยการใช้มอตโต้ว่า พลิกนะครับพลิกอาชีวะนะครับ เรียกว่าสี่พลิกนะครับ หนึ่งต้องพลิกอะไรพลิกความเชื่อครับนะฮะเคยเชื่อว่าอาชีวะตีกันต้องเลิกเชื่อเคยเชื่อว่าอาชีวะไม่ดีก็ต้องทำให้เลิกเชื่อทำยังไงฮะ ต้องพิสูจน์ตัวเอง นะครับ ถ้าเราพลิกความเชื่อได้ วันนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองพวกเราไม่เคยคิดจะส่งลูกไปเรียนอาชีวะ ไม่ใช่ว่าผมไปอยู่อาชีวะแล้วผมพูดให้ส่งลูกไปเรียนอาชีวะนะครับแต่พอเราไปเห็นแล้ว วันนี้ มันเป็นการศึกษาระดับอาชีวะที่ตอบโจทย์สังคมประเทศชาตินะครับผมเองก็ไปเริ่มนะครับแล้ววันนี้ ท่านเลขาสุเทพท่านก็ได้นำนโยบายที่เราได้ร่วมกันทำมาปีหนึ่งเพื่อที่จะขับเคลื่อนต่อไปในอนาคตนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ เราคิดเราทำงานนะครับเราก็เก็บความภาคภูมิใจอะไรต่างๆนี้ไว้มากมายนะครับฉะนั้นนะครับ ผมคิดว่าการที่ เราจะเดินไปสู่เป้าหมายที่เราเรียกว่าความสำเร็จหรือความก้าวหน้านั้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องไปด้วยกันนั้นนะครับมันไม่มีใครสำเร็จด้วยคนคนเดียว ทุกคนทุกอย่างนั้นเราต้องมีทีมงาน นะครับ เราไปอยู่ที่ไหนนะครับถ้าเรามีทีมงานที่ดีนั้นนะครับ ก็จะถือว่า เราโชคดีนะครับได้คุณครูที่เก่งที่ดี เราไปเจอนักเรียนเจอชุมชนผู้ปกครองที่ดีเราก็จะทำงานได้ได้ง่ายได้สะดวกขึ้นเวลาเราคิดเราทำอะไรนั้นอันนี้ก็ก็ก็จะไปได้ ได้ดีนะครับอันนี้ก็คงขอฝากเป็นข้อคิดในช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้ไว้กับพี่เพื่อนน้องทุกคน ครับวันนี้ผม ต้องเรียนว่า ในชีวิตที่ มีโอกาสจัดงานให้คนอื่น ในโอกาสที่มีโอกาสทำงานให้กับคนอื่นได้ไปร่วมงานนับร้อยนับพันครั้ง นะครับ แต่ก็ไม่เคยเห็นบรรยากาศไหนนะครับที่วันนี้ทุกคนมา ด้วยความรู้สึกที่ไม่แตกต่างกัน ผมเองตระหนักอยู่เสมอนะครับ ว่าที่เพื่อนน้องนะครับ มันทำให้ผมเกิดขึ้นมาในวันนี้ได้ ผมคนเดียวไม่สามารถจะรังสรรค์อะไรต่างๆได้ แต่ความเป็นพี่เพื่อนน้องนั้นนะครับ ได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตกับผมและก็ครอบครัว ฉะนั้นผมเองไม่เคยลืมสิ่งเหล่านี้ แล้วยิ่งเห็นภาพในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดบุรีรัมย์เอง ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดใกล้เคียงหรือมาจากส่วนกลางนะครับ ซึ่งวันนี้มีท่านผู้บริหารหลากหลายท่านนะครับ ได้มาให้กำลังใจผมกับท่านประเสริฐนะครับ หรือผมไม่รู้นะว่าจะวงเล็บว่ามาดูว่าท่านจะเกษียณจริงไหมว่างั้นนะเดี๋ยวกลัวไม่เกษียณว่างั้นนะครับ แล้วก็วันนี้การทำงานนั้นนะครับ นอกจากทีมแล้วนะครับ เราเองก็เอ่อเรียกว่าทำงานอยู่ภายใต้เขาเรียกว่านโยบายของท่านรัฐมนตรีเดียวกัน หนึ่งปีที่ผ่านมาที่กระทรวงศึกษาธิการนั้นผมถือว่าได้เกิดประวัติศาสตร์อะไรต่างๆมากมายนะครับ สิ่งแรกที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือความเป็นเอกภาพนะฮะ แต่เดิมเราจะเห็นว่าสี่แท่งห้าแท่งที่เคยมียากฮะที่จะคุยกันจับมือทำงานกัน เพิ่งเริ่มเมื่อปีที่ผ่านมาโดยมีท่านปลัดประเสริฐนี่นะครับเป็นหัวเรือใหญ่ปรบมือให้ท่านนิดหนึ่งครับก่อนที่ท่านจะมาถ่ายทอดอะไรกับพวกเรา ผมเองก็แอบเรียนรู้จากท่านประเสริฐเหมือนกันว่าเอ๊ะท่านทำยังไงท่านสามารถไปดึงเอา สี่สิบเอ็ด นี้มาได้ ปกติคนที่เท่ากันถึงคนที่เท่ากันนี่ไม่ค่อยฟังกันเท่าไหร่นะครับ แต่ท่านก็สามารถดึงมาร่วมกัน แล้ววันนี้ไม่ใช่เฉพาะ สี่สิบเอ็ด นะฮะเป็นผู้บริหารในระดับ สี่สิบ สี่สิบเก้า เราก็ดึงมาท่านก็ดึงมาทำงานร่วมกันนะครับ ผมเองก็มีโอกาสได้ไปทำตรงนั้นด้วย ผมถือว่าตรงนี้เป็นมิติใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการ ท่านรัฐมนตรีท่านใช้หลักข้อนี้เลย ท่านพูดแล้วท่านก็ตื้นตัน แต่สิ่งที่ผมเองถอดจากความรู้สึกของคนเป็นเสนาหนึ่งเบอร์หนึ่งนั้นนี่ หมายความว่าท่านมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนากระทรวงศึกษาธิการมาก เพราะคนแล้วคนเล่าที่เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกี่คน รัฐมนตรีช่วยกี่คน ก็ไม่มีใครสามารถทำได้ ทำได้เห็นเป็นรูปธรรม แต่ท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่าผมก็ทำไม่ได้ในหนึ่งปีสองปี แต่ท่านพูดอยู่คำหนึ่งนะ พูดแล้วผมเก็บมาคิดแล้วผมประทับใจมาก ท่านบอกว่าอยากให้ผ่านไปสักสิบปี แล้วมามองการศึกษาย้อนหลังวันนี้ เราเองจะมีโอกาสได้ภูมิใจกับสิ่งที่เราได้ทำในวันนี้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำในวันนี้ มันไม่ได้ออกดอกออกผลเห็นพรุ่งนี้ เดือนนี้ ปีนี้ต้องใช้เวลา ท่านบอกว่าใช้เวลาถึงสิบปีนะครับ นี่ไงฮะ คนที่เป็นนักบริหารอย่างถ่องแท้ รอได้ครับ รอสิ่งที่จะมาตรงนั้นได้ ที่ ที่เพื่อนน้อง ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับ ในโอกาสนี้ ผมเอง ต้องเรียนว่าซาบซึ้งใจจริงๆนะครับ ในชีวิตก็ไม่เคยไปร่วมงานที่ ไม่อยากจะใช้คำว่ายิ่งใหญ่หรืออลังการนะครับ แต่เป็นงานที่ที่เพื่อนน้องทุกคนนั้นได้เต็มใจมาร่วมกันมานะครับ เราเองเมื่อเดินมาถึงในเส้นทางชีวิตที่ หกสิบ นั้น มันทำให้เราเริ่มคิดถอยหลังไปว่าช่วงเราทำงานแต่ละช่วงนี้เราทำงานอยู่ที่ไหนกับใครนะครับ เราเริ่มนึกถึงเพื่อนสมัยเรียนด้วยกัน ตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทหรือแม้แต่เรียนปวส แม้แต่เรียนมัธยมเรียนประถมนะครับ ผมว่าวันนี้โลกมันแคบมันทำให้พวกเราได้เจอกัน และผมคิดว่าสังคมข้างหน้านั้นก็จะเป็นสังคมอย่างนี้ นะครับ อ่ะจริงๆเขาบอกว่าคนที่เกษียณนี้กังวลอยู่สองเรื่องนะครับ นะครับ ฝากท่านปลัดด้วย หนึ่งเขาบอกว่ากลัวแก่ ท่านปลัดไม่ต้องกลัวเพราะยังไงก็แก่อยู่แล้ว <laughs> นะครับ สองครับสิ่งที่กลัวมาก นะฮะ รู้ไหมฮะกลัวอะไรฮะคนเกษียณ กลัวจะมีคนมาเรียกว่าลุงครับ <laughs> โอ้เดินเดินไปบอกว่าลุงว่างั้น มันหมดเลยนะครับนะครับ ฉะนั้น คนเกษียณนี่กลัวอยู่สองอย่างแล้วนะครับ คือกลัวแก่นะครับ กับกลัวคนจะมาเรียกว่าลุง <laughs> มาเรียกว่าตาบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเออเป็นเป็นข้อคิดที่ดีเหมือนกันนะครับ ว่ายังไงมาถึงวันนี้เราเองก็ต้องทำใจนะครับ แต่ที่ผ่านมา ผมเองคุยกับท่านปลัดตลอดว่าท่านปลัดตั้งแต่ผมไปอยู่กระทรวงวันแรก ท่านพูดอยู่คำหนึ่งนะ ผมก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ ท่านบอกว่า ณรงค์ว่ากระทรวงศึกษาธิการตั้งมาร้อยปีนี่ ไม่มีใครรักกันจริงครับ แต่วันนี้พี่เพื่อนน้องนะครับ ผมเองท่านประเสริฐเองก็แสดงให้เห็นว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหน เกษียณแล้วหรือยังไม่เกษียณหรืออยู่ใน วงการไหนอะไรไหน เรายังมีความรักความผูกพันกันอยู่ อยากเห็นภาพอย่างนี้ทุกปีครับ และผมก็เชื่อว่า ถ้าท่านยินดีนะ ผมว่าท่านปลัดผมนี่แกจัดให้ทุกปีนะผมว่านะ ถ้าอยากให้แกจัดทุกปีปรบมือให้แกหน่อยครับ คือผมจะได้มาด้วยไงตอนนั้น <laughs> ผมจะได้มีความรู้สึกว่าเออเรายังมีพี่มีเพื่อนอยู่นะครับ ฉะนั้น ชีวิตในช่วง หลังจากนี้นะครับ วันนี้ มันเหมือนว่า วันที่แรกที่ไปทำงานเนี่ย ผมกับท่านปลัดก็ไปด้วยกันนะวันที่รับตำแหน่งนะครับ ทุกอย่างเราถือว่าเป็นหนึ่งนะสองคนจะเป็นหนึ่ง ไปไหว้พระเราก็จัดชุดเดียวอะผมก็ไหว้ด้วยท่านปลัดก็ไหว้ด้วย นะครับ ออพอทำอะไรเราก็เป็นหนึ่งนะครับผมว่าอย่างนี้มันเป็นภาพที่ ไม่ใครจะเห็นนักนะครับก็เป็นความประทับใจที่ผมเองจะต้องเก็บอยู่ในความทรงจำนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เห็นในวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะตอบแทนทุกท่าน ด้วยคำพูดใดๆนะครับ ก็คงขอถือโอกาสนี้นะครับขอ โอกาสที่ผมเองจะพ้นเกษียณราชการนะครับก็ขอถือโอกาสนี้ได้ กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพ ของทุกท่านทุกศาสนานะครับได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านทุกคนนะครับ ได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความเจริญก้าวหน้าสำเร็จสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ อย่าได้จนอย่าได้เจ็บนะครับขอให้มีแต่ความเจริญเจริญยิ่งขึ้น